สวัสดีครับผม Aun YangZing สมุทรปราการนะครับผมเช่นเคยนะฮะยางไทยสายลุยอีกหนึ่งตัวนะครับผม LINGLONG CROSSWIND นะฮะผม MT นะครับผมตัวนี้ MT นะ เป็นยางที่ชื่อ LINGLONG นะครับ แต่ผลิตประเทศไทยนะฮะ ยางผลิตประเทศไทยนะครับ ผมไม่ใช่ยางจีนนะครับผมนะนี่ครับ Made in Thailand นะฮะ Made in Thailand ชัดเจนนะครับผม LINGLONG CROSSWIND นะฮะตัวนี้ เช่นเคยครับผ้าใบ สิบ ชั้นนะฮะ สิบ พี อาร์ นะครับผม ตัวที่โชว์ตัวนี้ตัวที่โชว์อยู่นี่ก็คือเบอร์ สามหนึ่งห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบห้า เอ้ย อาร์ สิบหก นะครับผมเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะครับผม ถ้าเทียบเท่าก็ยาง สามสิบห้า ขอบ สิบหก นะฮะผมตัวนี้เท่ากับยาง สามสิบห้า ขอบ สิบหก นิ้วนะครับผมนี่หนาๆบึกๆเลย ใหญ่มากนะครับผมนะนี่ลายยางเช่นเคยครับลายยางเหมือนเดิม แต่นี่เราก็จะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ แต่ละไซส์แต่ละเบอร์นะครับผมนะ ลูกค้าจะได้นึกออกนะครับว่าขนาดมันประมาณไหนใหญ่ขนาดใหญ่ครับบึกบึนใช้ใช้ดี หลังจากที่โพสต์รอบแรกไปนะครับ สินค้าขายดีมากขายได้หลายชุดอยู่นะ นะอันนี้ก็มีอีกเบอร์หนึ่งที่เราจะแนะนำนะครับนะ ก็ เช่นเคยนะครับผมนะ ก็มีประกันยางให้เช่นเคยนะครับ ผมอ่ามีบริการส่ง ทั่วประเทศนะครับ ผมต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศนะครับใกล้เคียงที่ไหน นะครับ ผมจะให้ส่งที่ไหนสอบถามมาได้นะครับ ผมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สาม แปด สี่ หก นะครับผมนะ ก็ยาง LINGLONG เดี๋ยวรายละเอียดเบอร์ยางเช่นเคยครับ ผมเดี๋ยวก็จะโพสต์นะจะโพสต์ตามโพสต์ไว้เลยนะครับ ผมนะก็ ฝากด้วยนะครับ ผมนะยาง ยางสายลุยนะครับ ยางเดิมนะครับ ผมยางซิ่งยางอะไรเรามีจัดจำหน่ายนะครับ ลองสอบถามเข้ามาได้นะ ก็นี่ครับดูครับเส้นสายลายยางนะครับ ประมาณนี้ สวยนะครับ ผมขายดีอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็โอเคฝากไว้ด้วยนะครับ ผม LINGLONG CROSSWIND MT นะตัวนี้นะครับผมนะผ้าใบสิบชั้น หนาหนามากแข็งมากนะฮะ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสนใจเบอร์ไหนสอบถามราคาเข้ามาได้นะครับผมนะราคาเราก็ สอบถามอัพอาจจะอัปเดตนะครับราคาแต่ละ แต่ละเดือนอะไรเงี้ยมันจะไม่ไม่เท่ากันนะครับผมนะก็เลยเราก็ไม่ได้ลงราคาไว้ในโพสต์นะก็สอบถามกันแบบ real time กันเลยนะครับ ผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ราคานะครับผมเดี๋ยวเผื่อลูกค้าไปเจอ ถ้าเราโพสต์ราคาไป ลูกค้าไปเจอราคาเก่าก็อาจจะเข้าใจผิดเรามาอัปเดตกันเลยดีกว่า เราจะโพสต์แต่เบอร์ยางไปนะฮะ โอเคฝากด้วยนะครับ ผม LINGLONG CROSSWIND ยางไทยนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ